สวัสดีครับวันนี้พบกับ Feeliq Motorsport Channel นะครับ วันนี้ผมซุน Feeliq จะมาไขข้อข้องใจเรื่องน้ำยาฝัดเครื่องจำเป็นไหม ถ่ายน้ำมันเครื่องจำเป็นต้องฝัดเครื่องหรือเปล่า ฝัดไม่ฝัดมันดียังไงนะครับ ก็บอกก่อนเลยแล้วกันเท้าความก่อนว่าน้ำยาฝัดเครื่องเนี่ยเพื่อนๆหลายคนคงได้ยินมาเยอะแล้ว มันก็มีทั้งหลายแบบมีแบบที่เทผสมกับน้ำมันเครื่องเก่า สอง แบบที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาฝัดเพียวๆ สองแบบนี้จริงๆมันดีทั้งคู่ แต่แค่ว่ามันถูกออกแบบมาให้ใช้งานต่างกันนะครับ น้ำยาที่ผสมในน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วถ่าย เอ้ย น้ำยาที่ผสมในน้ำมันเครื่อง ก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ เวลาฝัดอ่ะ น้ำยาประเภทนี้มันจะทำหน้าที่ไปแตกนะครับ โมเลกุลน้ำมันให้มันเหลวนะครับ แล้วก็มันจะมีสารเคมีนะครับ ที่เขาผสมลงไปนะครับ ในน้ำยาฝัด พอมันไปผสมกับน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ย มันสามารถเข้าไปทำความสะอาดชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มันจะไปละลายนะครับ ก้อนนะครับ ก้อนน้ำมันที่มันจับกันเป็นก้อนๆที่มันอยู่ในระบบแข้งน้ำมันเครื่อง อ่างน้ำมันเครื่อง หรือฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะครับ บางคนไม่เคยเห็นนะครับว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยรถที่ผ่านการใช้งานมาเยอะๆเนี่ย มันจะมีคราบสลัชหรือที่เขาเรียกว่าเหมือนมันเป็นคราบคราบน้ำมันเครื่องที่มันเกาะอยู่ตามเหล็ก ตามฝาวาล์วตามฝาเครื่อง ตามแข้งน้ำมันเครื่องครับ ไอ้น้ำยาฝัดประเภทนี้มันจะไปละลายคราบพวกนี้นะครับ ให้มันแตกโมเลกุลเป็นเหลวๆนะครับ แล้วมันจะหลุดออกมานะครับ จากชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ นั่นก็คือการทำงานนะครับของน้ำยาฝัดชิ่งเครื่องแบบที่ผสมกับน้ำมันเครื่อง ต่อมานะครับ น้ำยาฝัดเครื่องแบบที่แยกออกมานะครับ แบบที่เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปก่อน ใส่น้ำยาฝัดเพียวๆเข้าไปครับ น้ำยาฝัดประเภทนี้นะครับ ส่วนผสมนะครับ มันจะเข้มข้นกว่านะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้งานกับคนที่ รู้วิธีใช้จริงๆ เวลาฝัดนะครับ ต้องเป๊ะนะครับ แล้วอุณหภูมินะครับ การควบคุมเนี่ยต้องถูกต้องนะครับ เพราะ น้ำยาพวกนี้มันจะไม่มีส่วนผสมของลูบริแคนต์หรือน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ว่าเขาจะมีสารหล่อลื่นอยู่ประเภทหนึ่ง ซึ่งสารหล่อลื่นประเภทนี้มันจะทนความร้อนแค่ได้ในระดับเดียว เราไม่ต้องลงลึกไปถึงชื่อสารหรอกว่ามันคืออะไร มันจะทนความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนการทำงานนะครับของมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ข้อดีข้อเสียแต่ละแบบก็คือว่าน้ำยาแบบที่มันผสม กับ น้ำมันเครื่องเก่าได้เนี่ย คือลูกค้านะครับที่ซื้อออนไลน์ ซื้อไปใช้ที่บ้านเนี่ยสามารถใส่นะครับ น้ำมันนะน้ำยาฝัดเครื่องเนี่ยเข้าไปได้นะครับ สตาร์ทเครื่อง ให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะขับได้นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์แล้วเราก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำยาฝัดประเภทที่ว่าต้องใช้น้ำยาเพียวๆเนี่ยเราต้องทำนะครับในศูนย์บริการหรือสถานที่บริการที่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องโดยเฉพาะนะครับ ข้อดีข้อเสียของน้ำยาฝัดมีอะไรทำไมจำเป็นไหม ถามว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบไม่ flush ได้ไหมได้ครับไม่ผิดก็ไม่ได้มีผลอะไรก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบไม่ flush ก็เราก็ได้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับสิ่งสกปรกที่มันชะล้างมาระดับหนึ่งมันก็ไหลออกไปกับอยู่กับน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายออกถ้าใครเคยดูนะครับเครื่องเวลามันเลื่อนออกมาเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันเครื่องเก่าๆที่มันเกาะอยู่ตามแคมชาร์ฟตามฝาเครื่องตามชิ้นส่วนต่างๆเครื่องยนต์ที่มันจะออกเป็นเหลืองๆนะครับไอ้คราบพวกนั้นแหละครับที่เวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องธรรมดาเนี่ยน้ำมันไม่ออก พอถ่ายน้ำมันเครื่องธรรมดาแล้วมันไม่ออกนะครับทิ้งไว้เป็นนานๆไปเรื่อยๆครับคราบมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วครับและที่สำคัญเนี่ยที่ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องนะครับมักจะมีสิ่งสกปรกติดอยู่เสมอ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ้ยทำไมรถบางคันนะครับฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องตันได้หลายคนบอกเอ้ยผมถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดแต่ว่าฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องมันตันได้นะครับการที่ฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องมันตันก็คือคราบน้ำมันเครื่อง ที่มันเก่าเราก็ไม่รู้เราใช้รถมา สามสี่ ปีเราไม่รู้ว่าแต่ละช่วงที่เราถ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเราถ่ายตรงเป๊ะถ่ายถ้าถ่ายเร็วเนี่ยพวกฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องตันเนี่ยจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าเกิดถ่ายช้าบ้างเลทบ้างน้ำมันเครื่องยี่ห้อนู้นบ้างยี่ห้อนี้บ้างถ่ายแบบ การใช้งานของคนทั่วไปมันไม่สามารถถ่ายให้เป๊ะได้ตลอดนะครับทำให้มันจะทิ้งคราบสกปรกไปติดอยู่ในฝักบัวดูดน้ำมันแล้ว พอมันมีปัญหาแบบเนี้ย การถ่ายน้ำมันเครื่องแบบธรรมดาเนี่ยมันจะเอาสิ่งสกปรกพวกนี้ออกมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำยาฝัดเนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้คือหนึ่งมันจะไปละลายคราบสกปรกนะครับที่มันอาจจะเป็นแข็งเป็นก้อนเป็นเมือกเป็นอะไรพวกนี้ตามชิ้นส่วนออกไปนะครับถามว่าข้อดีแน่นอนถ่ายน้ำมันเครื่อง flushing ก่อนเครื่องสะอาดอยู่แล้วนะครับแต่นะครับข้อเสียนะครับก็มีก็คือหนึ่ง การ flushing เนี่ยต้อง flushing ให้ได้ตามขั้นตอนที่ถูกต้องอ่าบางยี่ห้อ suggest ว่าสตาร์ทเครื่อง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีปล่อยให้น้ำมันเครื่องไหลลงมาอีกประมาณห้านาทีนะครับอันนี้ก็คือเราต้องทำตามขั้นตอนไม่ใช่ว่าเฮ้ยสตาร์ท flush แป๊บเดียวสิบนาทีเปิดปุ๊บเย็นปุ๊บถ่ายเลยนะครับ ถ้าการทำลักษณะนี้มันจะทำให้น้ำยา flush เนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าการ flushing เนี่ยพอมัน ละลายชิ้น เอละลายคราบสกปรกภายในเครื่องยนต์เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งครับให้พวกคราบพวกนี้มันไหลลงมาที่อ่างนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแต่ว่าถ้ามันถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเราทิ้งมันไว้นานนะครับเราฝัดไว้ทิ้งแล้วเอ้ยเราดับรถทิ้งไว้นานนะครับก่อนจะมาถ่ายมันก็กลายว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็จะมานอนก้นอ่างนะครับเพราะฉะนั้นการใช้น้ำยาฝัดนะครับ ต้องทำให้ถูกต้องแล้วแน่นอนนะครับมันจะมีผลดีต่อเครื่องยนต์แน่นอนคือหนึ่งเครื่องมันจะฟิตขึ้น firm ขึ้นสะอาดขึ้นแล้วก็อายุการใช้งานมันก็จะนานขึ้นแล้วก็มันจะช่วยป้องกันนะครับปัญหาการที่ระบบน้ำมันเครื่องอุดตันสกปรกเซ็นเซอร์ต่างๆที่มันอยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยที่เราไม่สามารถทำทำความสะอาดได้เหมือนข้างนอกอย่างเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างนอก เราถอดมารื้อทำความสะอาดได้ แต่พวกชิ้นส่วนภายในเนี่ยการการที่จะรื้อออกมาล้างเนี่ยมันยุ่งยากนะครับ น้ำยาฝัดเนี่ยมันก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทนจุดจุดนี้ก็คือเหมือนเราได้ทำความสะอาดตามจุดต่างๆนะครับ ตามเซ็นเซอร์ตามอุปกรณ์ตาม contact ต่างๆ ที่มันอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้ แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ผิดวิธีใช้ของไม่ดีก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ครับ